ด้วยพระมหาบารมีและพรศักดิ์สิทธิ์ของพระฤาษีทั้ง108 ภาค108 พยาน ที่ทรงพระพรหมจรรย์ที่ทรงสิงห์สังวร อาศัยสถิตสถานป่าพระพานเขาไกรลาสมงคล อัญเชิญท่านทั้งหมดเสด็จมาประสิทธิพรชัยประทานพรเสริมบารมีด้วยเถิด พญานันทนาคราช วาสุกีนาคราช ผู้ชงนาคราชนางพญานาคินนากินีเทวีนาคลยานีคืนจากเกษียณสมุทรเพื่อมาประทานแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาให้แก่เราข้าพเจ้าทุกรูปนามผู้เป็นบุตรธิดาผู้มีศรัทธาที่ได้มาขอพรพระองค์ในวันนี้ ด้วยเถิด พญานันทนาคราช ผู้เป็นใหญ่ในเกษียณสมุทร
ชี้เขานั่งตรงนู้นเราถูกแล้ว เนี่ย
ณาเทวาปิยภวันดิหา คันดิมาปโนติเวนวิธี สัมสันติโลกมาทางขยะโมท